สวัสดีครับครอบครัวฟุตบอลไทยที่รักทุกท่าน ก็เหลือเวลาอีกเพียง1วันนะครับวันพรุ่งนี้แล้วที่ทีมชาติไทยของเราจะได้ลงทำการแข่งขันแมตช์สุดท้ายนะครับ matchday ที่ 6 ในการคัดเลือกฟุตบอลโลก รอบที่2นะครับที่จะไป แข่งขันฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับที่สหรัฐอเมริกาในปี 2026 ทีมชาติไทยเราจะเปิดบ้านสนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติสิงคโปร์ แมตช์นี้นะครับมีความผูกพันกับแมตช์ที่กรุงโซลนะครับระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติเกาหลี ซึ่งอยู่ร่วมสายกับเรา และตอนนี้สำคัญโฟกัสเลยก็คือการชิงการเข้ารอบที่ 3 ระหว่างทีมชาติไทยของเรากับทีมชาติจีนครับ หลังจากที่เราไปเสมอทีมชาติจีนมาที่บ้านนะฮะ เมื่อ2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย ก็มีกระแสข่าวคุกรุ่นมาตลอดครับตอนนี้จีนเนี่ยพลิกสถานการณ์นะครับกลับกลายเป็นว่าหลังจากที่ต้อนรับไทยนะฮะแบบ กระยิมยิ้มย่องแล้วครับว่าเป็นทีมที่เหนือกว่าและเปิดบ้านแล้ว โอ้โหสารพัดครับจีนทำอะไม่ว่าจะเป็นกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องจิตวิทยา การย้ายสนามไปแสนไกลฮะ เราก็ไปแข่งขันด้วย แล้วก็ผลออกมาก็เสมอกันนะครับโดยที่หลายๆท่านบอกว่าไทยน่าจะชนะ และครั้งนี้ฮะสถานการณ์พลิกผันครับทีมชาติจีนเองได้รับแรงกดดันอย่างสูงมากเพราะว่าโอกาสนะครับที่จะเข้ารอบเนี่ยไทยกับ ช่วงชิงโอกาสที่มีเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าหลังจากเสมอนะครับเพราะว่าในแมตช์ต่อไปแมตช์ตัดสินชะตาก็คือแมตช์สุดท้ายเนี่ย ทีมชาติจีนเนี่ยไปเจอหม้อยาขมหม้อใหญ่เลยครับเจอทีมชาติเกาหลีในสิ่งที่เขาไม่ปรารถนา เขาไปเยือนเกาหลีมาแล้วนะครับ ที่บ้านเกาหลีเขาไม่เคยชนะเกาหลีได้เลยนะครับ แล้วทีมชาติไทยเราเองอ่ะ ก็เปิดบ้านนะครับเปิดบ้านเป็นเจ้าบ้านด้วยในแมตช์สุดท้ายเนี่ยต้อนรับการมาเยือนทีมชาติสิงคโปร์ซึ่งเป็นทีมที่ยังไม่แข็งแกร่งนักในย่านอาเซียนซึ่งเปอร์เซ็นต์โอกาสที่เราจะชนะสิงคโปร์เนี่ยมีสูงกว่า ดังนั้นนะครับ ในกรณีที่จีนนะครับมีแต้มเราเหนือกว่าเราเนี่ย7แต้ม เรา4แต้มนะครับเหนือกว่าเรา3แต้มเนี่ยถ้าเราชนะสิงคโปร์ได้แต้มจะเสมอกันครับผลต่างประตูได้เสียนะฮะจีนเหนือกว่าเรา3แต้ม ดังนั้นนะครับผลสกอร์นะฮะในการแข่งขันระหว่างทีมชาติจีนกับเกาหลี กับทีมชาติไทยสิงคโปร์จึงเป็นตัวตัดสินครับ เพราะว่าในการแข่งขันเนี่ย AFC เนี่ยใช้ระบบนะครับ ผลต่างประตูได้เสียครับไม่ได้ใช้ head to head ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่คาดนะตามฟอร์มแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถชนะสิงคโปร์และเกาหลีชนะจีนได้ คะแนนจะเสมอกันทันทีระหว่างไทยกับจีน เรามาดูประตูได้เสียของ2แมตช์นี้ฮะว่าจีนจะเสียประตูเท่าไหร่และไทยจะได้ประตูเท่าไหร่อันนี้มองแบบเบสิกนะฮะ ว่าเราจะต้องทำให้ได้นะครับเหนือกว่าจีน3ประตู ตรงนี้นะครับเป็นเงื่อนไขที่เราจะเข้ารอบ แต่โอกาสนะฮะที่ผมพูดมาหลายคลิปแล้ว อันนี้ที่ผมพูดมาเป็นเรื่องปกติธรรมดานะฮะเป็นข้อสังเกตง่ายๆ ถึงภาพรวมต่างๆที่มันเกิดขึ้น แต่เหตุผลที่มันสลับซับซ้อนเราก็คุยกันมาหลายคลิปแล้วว่า ทำไมเราจะชนะสิงคโปร์ได้อย่างไรเราจะทำประตูได้เยอะหรือน้อย แล้วจีนเองเนี่ย นะครับไปเยือนเกาหลีใต้แล้วเนี่ย จะโดนไปกี่ประตูแล้วโอกาสเสมอมีไหมนะครับ ก็คือผมพูดมาหลายคลิปแล้วสรุปง่ายๆคือโอกาสที่จีนจะเสมอเกาหลีมีน้อยมาก และโอกาสที่จีนจะโดนเกาหลีถล่มเนี่ยมีเยอะมาก นะครับด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง และทีมชาติสิงคโปร์เองมาเยือนไทยเนี่ย มาเยือนที่ราชมังคลาบ้านเราเลยที่กรุงเทพเนี่ยในวันที่ 11 คือวันพรุ่งนี้เนี่ย โอกาสที่แพ้นี่มีไหมผมบอกว่ามีครับ เพราะอะไรผมอธิบายมาแล้วนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะถล่มประตูได้เยอะไหมมีครับ ก็อธิบายมาแล้วเหมือนกัน ดังนั้นโอกาสที่จะเข้ารอบของเราเนี่ยผมยังมองดูว่ามีถึง 70-80% ครับในช่วงเวลานี้ แต่คำว่า 70-80% ไม่ใช่ฟันธงนะมันยังเหลืออีก 20% ในโอกาสของความไม่แน่นอนที่มันจะเกิดขึ้นได้เสมอในเกมกีฬาฟุตบอล ดังนั้นนะครับ ได้หลายท่านนะฮะผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า คนในสมาคมรวมทั้งเฮดโค้ชเราด้วยเนี่ย จึงเท่าที่ผมมองนะมองข้ามช็อตไปแล้วเกี่ยวกับการเข้ารอบ 18 ทีมสุดท้าย นะครับ เหตุที่ผมเห็นหน้านะครับมาซายะ สกิฮานะนะครับหรือมาสะนะ ของคนนี้นะฮะเป็นชาวญี่ปุ่นนะที่ไปจบปริญญาโททางด้าน สรีระร่างกายจากสหรัฐอเมริกาเนี่ยอดีตเขาเคยเป็นโค้ชฟิตเนสของทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เป็นโค้ชฟิตเนสของทีมชาติสหรัฐอเมริกาและเป็นโค้ชฟิตเนสของทีมชาติเยอรมนีชุดได้ที่3ฟุตบอลโลกนะ ตอนนี้เนี่ยมาสะเนี่ยได้เข้ามาประจำในทีมชาติไทยเลย ในการดูแลร่างกายของทีมนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่ของเรา อันนี้เองครับทำให้ผมรู้สึกว่ามันตรงเป้าตรงประเด็นแล้วผมดีใจมาก ผมเคยพูดในคลิปหนึ่งบอกว่านักเตะไทยเราเนี่ย สรีระร่างกายของเราเนี่ย ตอนนี้ได้พัฒนาขึ้นมาในอัตราเฉลี่ยที่สูงแล้ว ทางด้านความสูงนะฮะ แต่จุดใหญ่ที่ทีมชาติไทยเรามีประเด็นว่าการที่จะก้าวไปสู่ระดับเอเชียเนี่ย แรงเบียดแรงกระแทกเราต้องสู้เขาได้ครับ คล้ายๆกับนักเตะญี่ปุ่นหรือเกาหลีที่เขาสามารถเบียดกระแทกกับนักเตะยุโรปได้ โดยที่ไม่เป็นรอง เข้าไปเบียดจะต้องไม่เซครับ จะต้องสามารถหลักแน่นและสามารถทำเกมได้ตามปกติ โอกาสในการแย่งบอลหรือการเล่น บอลเท้าสู่เท้าเนี่ย โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือการเลี้ยงกินตัวเนี่ย จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ หลักการทรงตัวครับ การทรงตัวของนักเตะนี่แหละที่ไทยมีปัญหามากจะเห็นได้ว่าเวลาเราเข้าแย่งบอลแม้กระทั่งกับนักเตะในระดับเอเชียที่รูปร่างไม่ได้ใหญ่กว่าเราเนี่ยการทรงตัวเราจะเสีย มันทำให้เราไม่สามารถจะครอบครองบอลได้หรือเสียบอลง่าย และแบบนี้ครับทำให้เราเสียจุดโทษบ่อยๆนะครับ เสียจุดโทษหรือเสียฟรีคิกบ่อยๆในการเสียประตูที่ไม่น่าจะเสีย และจุดนี้แหละครับทำให้เกมบุกของเราไม่สามารถจะบุกได้อย่างสวยงามในการเล่นในลักษณะที่เราตอบโต้กลับอย่างรวดเร็วเนี่ยหรือ transition เนี่ย เพราะหลักเราไม่ดี กล้ามเนื้อเราบริเวณไหล่และบริเวณต้นขาเราเนี่ยมันยังไม่แข็งแรงเท่ากับทีมชาติอื่นเขา อาจจะเป็นด้วยการฝึกของเราบางแต่ระดับเยาวชนนะครับเราอาจจะเน้นผิดจุดมาตลอด หรือเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากเพียงพอ ซึ่งเราต้องยอมรับว่าฟุตบอลสมัยใหม่เนี่ย ประสิทธิภาพร่างกายหรือการทรงตัวเนี่ยมันมีผลต่อแท็กติกนะครับและเทคนิคในการเล่นอย่างสูง ถ้าเทคนิคในการเล่นไม่สามารถจะปรากฏได้ในการเล่นในช่วงนั้นเพราะว่าการทรงตัวหรือร่างกายเราเบียดกระแทกไม่ได้แล้วเนี่ย แท็กติกที่โค้ชให้มามันก็ไม่ประสบความสำเร็จครับ มันเกี่ยวพันกันไปหมดเลยและสิ่งที่ผมพูดมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ผมดีใจนะครับที่โค้ชมาซาดะอิชิเนี่ย ได้เล็งเห็นจุดนี้นะครับและดึงเอามาสะเข้ามา เราได้รับการอนุมัติจากมาดามแป้งซึ่งเล็งเห็นความสำคัญเหมือนกันเพราะว่าการที่จะให้มาซายะ ซากิฮานะเนี่ยเข้ามาประจำทีมชาติไทยในฐานะโค้ชฟิตเนสเนี่ย ต้องยอมรับเขาว่ามาซาเขาเป็นโค้ชฟิตเนสระดับโลกแน่นอนครับค่าใช้จ่ายค่าตัวในการดึงตัวเข้ามาประเทศไทยมาประจำทีมเลยเนี่ย คงจะเป็นเม็ดเงินที่พอสมควร แต่สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่น่าลงทุน นะครับคล้ายๆกับว่า อาจจะมีคนถามว่าทำไม ไทยลีกเราจะต้องมี VAR ลงทุนตั้งหลายล้าน เราเตะไปเลยไม่ได้หรือ แต่มาดามแป้งก็เลยเห็นว่า VAR มันสำคัญต่อพัฒนาการนะของฟุตบอลไทย จนกระทั่งมาดามแป้งเนี่ยถึงขั้นว่าจะเอา VAR ไปประจำไว้ที่ไทยลีก2นะครับในสมัยหน้าในฤดูกาลหน้า อันนี้ก็เหมือนกันครับ สิ่งที่หลายคนคิดว่ามันไม่สำคัญแต่จริงๆมันคือหัวใจของฟุตบอลยุคใหม่นะเกี่ยวกับร่างกายแรงเบียดกระแทก นะครับนักเตะระดับโลกหลายๆคนรักษาร่างกายได้อย่างสมบูรณ์เนี่ยเพราะเขาต้องการ เชิงเปรียบ ให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้ ในการทำการแข่งขัน นะครับดังนั้นนะครับก็ดีใจฮะที่ เห็นมาสะนะครับเข้ามาประจำทีมชาติไทยใน ช่วงวันสองวันที่ผ่านมาแล้วทาง คุณปีพงษ์พีอ่อนนะครับประธานเทคนิคนะครับของสมาคมฟุตบอลไทยก็ได้ไปต้อนรับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับแล้วก็ผมมองเห็นว่าตอนนี้ นะครับ สมาคมฟุตบอลเราเนี่ยได้เล็งเห็นถึงโอกาสในการเข้ารอบของทีมชาติไทยกว่า 80% แล้วครับ การเตรียมการแบบนี้เนี่ย รอบต่อไปรอบที่3เนี่ย เราจะต้องไปเจอทีมระดับกลางของเอเชียทั้งสิ้นครับ เขาจะแบ่งเป็น3สายสายละ6ทีม แข่งกันแบบนัดเหย้านัดเยือนเนี่ย ทีมเราจะเจออีก5ทีมครับ ใน3สายถ้าเราข้ามกำแพงตรงนี้ไปได้นะวันที่11เนี่ย อันนี้ผมพูดถึง3สายสายละ6ทีมเราเจอ5ทีมครับนัดเหย้านัดเยือน10แมตช์ครับ การแข่งขันใน1ปีเต็มๆครับ เขาไม่ได้รอนะเขาจะเริ่มแข่งตั้งแต่เดือนตุลาคมหรือพฤศจิกายนเลยเขาจะจับฉลากกันปลายเดือนนี้แหละครับ ว่าแมตช์แรกเนี่ยทีมที่ผ่านเข้ารอบที่3ไปเนี่ยใครจะเจอกับใคร คิดว่านะ คาดเดาว่าตารางการแข่งขันน่าจะเริ่มเดือนตุลาคมนี้เลย และจะไปเรื่อยๆจนถึงตุลาคมปีหน้า นะครับจะเห็นได้ว่ามันเป็นทัวร์นาเมนต์ระยะยาวข้ามปี ดังนั้นนะครับ passion กำลังใจความเป็นครอบครัวฟุตบอลของแต่ละทีมที่ผ่านเข้ารอบ18ทีมต้องแน่นครับ และตรงนี้นะครับการที่เราจะก้าวข้ามเส้นบางๆที่เราจะก้าวไปสู่ระดับเอเชียในการเข้ารอบเนี่ย เข้ารอบไปนี่คือระดับเอเชียแล้วนะครับ สิ่งที่เราขาดจริงๆตอนนี้นะ ผมคิดว่า speed บอลเราพอจะปรับได้ speed บอลเราพอจะปรับได้ครับความฟิตเราเนี่ย ความฟิตของเราเนี่ยอยู่ในระดับเกณฑ์ที่โอเคครับใช้ได้ นักเตะทุกคนไม่มีใครแย่นอกจากได้รับอาการบาดเจ็บ แต่สิ่งที่เรายังขาดอยู่ที่จะไปเจอระดับเอเชียในรอบหน้าจริงๆเนี่ย นะครับคือการจัดสรรนะครับการใช้พลังงานของเราในช่วง90นาที หรือการใช้พลังในแต่ละช่วง ให้มันเหมาะสม และแรงเบียดกระแทกนี่แหละครับ ที่เราขาดอยู่ตอนนี้ และตอนนี้สมาคมฟุตบอลแล้วก็ โค้ชอิชิแล้วก็มาดามแป้งก็ได้แก้ไขตรงจุดครับ การแก้ไขโดยดึงมาสะมาเนี่ยคือการแก้ไขเพื่อจะรองรับการเข้ารอบโดยเฉพาะเลย อันนี้ฮะเรามองเห็นได้ ดังนั้นนะครับ การแข่งขันในวันที่11ที่ถึงนี้ระหว่างทีมชาติไทยกับสิงคโปร์เนี่ย ตอนนี้นะครับ โค้ชมาซาดะอิชิได้เน้นการฝึกซ้อมการเข้าทำประตูอย่างหนักเลยครับกับทีมชาติไทย นะครับเมื่อวานนี้นะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยเราเนี่ย ได้เตรียมการทำประตูนะฮะในการบุก ซึ่งมาซาดะอิชิประกาศที่จะเอาชนะจีนแต่เราทำไม่สำเร็จ เพราะว่าตลอดระยะเวลา90นาที ที่เราบุกเขาแต่เกมตั้งแต่ครึ่งแรกมาเนี่ยโอกาสทำประตูเรามีเยอะมาก แต่เราขาดความเฉียบคม ในจุดที่จะจบสกอร์ นะครับแต่ผมคิดว่ามันดีกว่าที่ผ่านมานะ ดีกว่าตอนที่ช่วงเอเชียนคัพนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เราบุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ อาจจะเป็นเพราะทีมชาติจีนอาจจะยัง ตั้งเกมรับหรือว่าแดนมิดฟิลด์ยังไม่แข็งแกร่งนะเพราะว่าเราครองเกมแดนมิดฟิลด์ได้ ด้วยเหตุที่เราซ้อมการส่งบอลในระดับพื้นดินเนี่ยในการเล่นตัวต่อตัวเนี่ยในทีมเราเนี่ยมากขึ้น มันทำให้เกมมิดฟิลด์เราดีขึ้นและเราสามารถเข้าทำประตูได้เยอะขึ้น แต่ปัญหาอยู่ที่ศูนย์หน้าตัวเป้าของเรายังทำประตูไม่ได้นี่แหละ ดังนั้นแมตช์ที่เราจะเจอสิงคโปร์เราต้องการผลสกอร์ที่เยอะนะครับ เพื่อจะได้เกิน3ลูกนะเราจะไปหวังพึ่งเกาหลีให้เขายิงเลยครับ ในสายตาผมเราควรจะยิงให้ได้3ลูกขึ้นไป ด้วยเหตุผลประการทั้งปวงเลยครับเป็นเจ้าบ้านด้วย สิงคโปร์เนี่ยเขาก็เป็นทีมที่มี ranking ต่ำกว่าเราและผลที่ผ่านมาเราก็ชนะสิงคโปร์มาเป็นส่วนใหญ่ และตอนนี้เราไปแข่งกับทีมระดับเอเชียมาตั้งครึ่งปีเนี่ย การกลับมาพบกับสิงคโปร์ในฐานะที่สิงคโปร์ตอนนี้จิตตกครับ ไม่ 100% หรอก เพราะว่าเขาตกรอบไปแล้วเขายังต้องเดินทางมาแข่งขันที่บ้านเราเพื่อให้จบทัวร์นาเมนต์แค่นั้นเอง นะครับ ซึ่งโค้ชซิโตมุโอกุระเนี่ย กุนซือชาวญี่ปุ่นเนี่ย เขาก็ได้ให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาไม่ตั้งเกมรับหรอกเขาก็จะเล่นตามปกติเขาต้องการทดลองเกมรุกเขาอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ยทีมชาติไทยไม่มีเหตุผลที่จะแพ้ แล้วควรจะทำประตูได้เยอะด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยการฝึกซ้อมของไทยในช่วงนี้ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย จึงเป็นการเน้นการเข้าทำประตูอย่างหนักหน่วงครับ เราจะได้เห็นนะครับว่า ศูนย์หน้าของเราอย่างสุพนัทเหมือนตาเนี่ย จะสามารถทำสกอร์ได้ไหมจะปลดล็อกตัวเองได้ไหมนะครับเพราะว่าเขามีปัญหาในการทำประตูมาตั้งแต่นู่นแล้วครับ ช่วงเอเชียคัพแล้วนะครับผลงานของสุพนัทไม่ได้เกิดขึ้นมานานแล้วนะครับ จะมีบางลูกนะฮะ แต่มันยาวนานเกินไปมาตรฐานการเล่นระดับเอเชียจะต้องไม่เป็นแบบนี้ครับเพราะว่านักเตะอย่างสุพนัทคือนักเตะพรสวรรค์ครับ นักเตะพรสวรรค์ที่อนาคตไกลมาก เขามีพรสวรรค์มากๆเลยนะฮะเป็นนักเตะดาวรุ่งในระดับเยาวชน สุพนัทต้องยกตัวเองจากขึ้นมาจากระดับเยาวชนขึ้นมาระดับผู้ใหญ่ให้ได้ถึงแม้จะอายุแค่21 ปี แต่สุพนัทต้องตระหนักครับว่าตัวเองเป็นนักเตะทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วจะไม่คิดว่าตัวเองเป็นวัยรุ่นเป็นเยาวชนไม่ได้ครับ เพราะว่า passion นี้มันจะติดตัวสุพนัทไปตลอดเลยณวันนี้เนี่ย นะครับเจ้าแบงค์เนี่ยมีโอกาสได้สัมผัสเกมระดับเอเชียกับชุดใหญ่แล้วเนี่ย แบงค์นี่ต้องคิดว่าตัวเองเป็นผู้ใหญ่ทำตัวให้โตขึ้นนะ ทำตัวเองให้นิ่งขึ้นฝึกสมาธิมากขึ้น จะไม่คิดว่าตัวเองเป็นเด็กอยู่หรือว่าเป็นเยาวชนอยู่ไม่ได้ครับ จะไปอะไรอาวรในการเล่นกับU23 U20 ไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้สุพนัทหรือแบงค์เนี่ยเป็นความหวังของทีมชาติไทยทั้งชาติครับ ในการทำประตูและตอนนี้เรากำลังจะก้าวสู่ระดับเอเชีย สุพนัทต้อง มองนักเตะอย่างซนเฮงมินเป็นไอดอลเลย ทั้ง passion ความนิ่ง นี่คือนักเตะที่ เจ้าแบงค์เนี่ยจะต้องเทียบเคียงให้ได้ ตรงนี้ครับเป็นจุดที่ต้องเดินไป จะไปมองในจุดที่ว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ในระดับเยาวชนU23 ตรงนั้นตัดทิ้งไปได้เลย เพราะตอนนี้เนี่ย นะครับมันขึ้นสูงขึ้นมามันยิ่งหนาว นะครับโลกจะสวยงามไม่ได้แล้ว มันต้องเพื่ออนาคตเพื่อความเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วครับตอนนี้ ก็ขอให้กำลังใจน้องนะฮะ ขอให้กำลังใจเจ้าแบงค์ ผมเชื่อนะแบงค์ทำได้และแบงค์ทำได้ดีด้วย เพียงแต่ว่ามันยังติดประเด็นอะไรบางอย่างนะในมิติความคิดอยู่ ถ้าเกิดก้าวข้ามจุดนี้มาได้นะ แบงค์จะกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับเอเชียทันที อันนี้ผมฟันธงเลย มันอยู่ที่วิธีคิดนิดเดียวถ้าพลิกได้นะครับ ตอนนี้สุภโชคสารชาติเนี่ย ผมดูแววตาดูลูกแอสซิสต์ลูกที่เขาจ่ายป้อนให้แล้วเนี่ยความผิดหวังของพี่ชายเนี่ย ผมเข้าใจครับเพราะว่าตอนนี้สุภโชคสารชาติเนี่ย เขาพัฒนาตัวเองขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่ไปสร้างผลงานกับซัปโปโรทีมในเจลีกญี่ปุ่นนะครับในระยะหลังมาเนี่ย สุภโชคได้มีโอกาสลงสนามและเป็นตัวแกนหลักของทีมมาตลอด ทำให้การสัมผัสเกมที่ญี่ปุ่นเนี่ยทำให้สุภโชคสารชาติเนี่ย มีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเยอะครับและมีความเป็นมืออาชีพ ผมเห็นชัดเจนครับในแมตช์ที่เจอกับจีนเนี่ย นะครับ เจ้าเช็คนอกจากจะทำประตูได้แล้ว แต่การทุ่มเทและการเล่นนะครับในสนามเนี่ย ผมมองเห็นเป็นลักษณะคล้ายๆกันกับสไตล์การเล่นของโกอุ้มนะฮะคือมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นผิดหูผิดตาครับ ครั้งนี้สุภโชคเราเนี่ยเป็นความหวังนะในอนาคตเขามีโอกาสจะเป็นกัปตันทีมและเป็นผู้นำทีมได้ในอนาคตเลยครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เรามองเห็นแล้วก็หวังว่านะครับศูนย์หน้าของเรานะครับน้องแบงค์นะครับ น้องแบงค์แล้วก็หลายๆตัวนะครับ สุภชัยใจเด็ดเนี่ยก็ผมถือว่าเขา ได้มาตรฐานที่ดีสุภชัยรู้จักการเข้า ทำประตูที่เฉียบขาดแล้วก็ลงมาช่วยเพื่อนและเป็นตัวแอสซิสต์ที่ดีด้วย นะครับก็แบงค์นี่แหละครับคือตัวความหวังที่จะต้องทำประตูให้ได้ครับ ขอให้กำลังใจนะครับในการทำประตูสิงคโปร์ครั้งนี้ นะครับเราต้องก้าวข้ามตรงนี้ไปให้ได้ครับ มันจะต้องสลัดไอ้สิ่งที่มันรบกวนออกให้ได้เพราะผมสังเกตดูมานานแล้วครับแบงค์ตั้งแต่แมตช์ แข่งขันที่เอเชียนคัพแล้วครับรู้สึกจะมีปัญหาทางด้านความมิติความคิดเล็กๆทั้งที่แบงค์เนี่ยเป็นนักเตะที่เฉียบคมมากในสมัยที่เล่นอยู่กับU23ไม่ใช่ว่าฝีเท้าจะแตกต่างนะเพราะว่าแบงค์มีโอกาสขึ้นมายืนอยู่ในทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ เป็นปีแล้วครับ ยาวนานเป็นปีแล้วนะครับไม่ใช่เพิ่งเดบิวต์นะ มันควรจะปลดล็อกตรงนี้ให้ได้นะครับก็ให้กำลังใจขอให้แบงค์ปลดล็อกให้ได้นะครับเพื่ออนาคต ของตัวเองแล้วก็ เพื่อความหวังทีมชาติไทยนะครับในการแข่งขัน ในช่วงต่อไปต้องบอกไว้เลยครับว่าช่วงต่อไปเนี่ย ผ่านพ้น แมตช์วันที่11ไปเนี่ยคือระดับเอเชียล้วนๆแล้วครับต่อไปเนี่ยทัวร์นาเมนต์1ปีที่เราจะเจอเนี่ยเป็นทัวร์นาเมนต์ระดับเอเชียล้วนๆครับ ไม่มีครับประเภททีมอ่อนๆให้เราเจอ ดังนั้นการผิดพลาดในการยิงประตูหรือการผิดพลาดในแผงหลัง ความผิดพลาดจะต้องตัดเหลืองลงเรือให้น้อยที่สุดให้เป็นศูนย์ครับ โอกาสจบสกอร์ได้ต้องจบครับ ทุกอย่างจะต้องได้มาตรฐานแม้กระทั่งการเพิ่ม นะครับโค้ชฟิตเนสอย่างมาสะเข้ามาในทีมเนี่ยเราก็เห็นแล้วครับว่าความละเอียดความต้องการของสมาคมแล้วก็เฮดโค้ชเป็นอย่างไรบ้าง ดังนั้นเนี่ยนักเตะไทยเราจะต้องตระหนักเรื่องนี้ นะครับ ส่วนการแข่งขันระหว่างทีมชาติจีนกับทีมชาติเกาหลีเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งที่เกาหลีจะต้องเอาชนะจีนครับ เพราะว่าเกาหลีเองเนี่ยถ้าเกิดไม่ชนะจีนแล้วเนี่ยนะครับเขาจะหล่นลงมาโถที่2แล้วเขามีโอกาสไปเจอกับญี่ปุ่นกับอิหร่านสูงมาก เพราะว่าตอนนี้คะแนน ranking นะครับของ ทีมชาติเกาหลีเนี่ย มันมาเสมอกับทีมชาติออสเตรเลียอยู่ เสมอกันนะครับตอนนี้ แมตช์วันที่ 11 เนี่ยออสเตรเลียก็แข่งขันกับปาเลสไตน์เหมือนกันโดยที่ออสเตรเลียเปิดบ้านให้ปาเลสไตน์มาเยือน ในลักษณะปาเลสไตน์ซึ่งเป็นรองออสเตรเลียมาเยือนถึงบ้านออสเตรเลียเนี่ยโอกาสของออสเตรเลียจะชนะปาเลสไตน์มีสูงมาก ถ้าออสเตรเลียเก็บ3แต้มได้ ranking ขึ้นแน่นอนเพราะว่า ranking มันต่างกัน นะครับจะขึ้นหลายแต้มเลย แน่นอนครับเกาหลีหล่นแน่ ดังนั้นเนี่ยเกาหลีจะต้องบดขยี้จีนให้ได้เหมือนกัน เพื่อจะรักษาสถานะตัวเอง นะครับนี่มันเป็นผลที่บีบให้ เกาหลีจะต้อง จัดการกับจีนในบ้าน นะครับดังนั้นผลการแข่งขันที่เกาหลีกับจีน ที่กรุงโซลเนี่ยที่โซลคัพสเตเดียมเนี่ยผมจะคิดว่าเราไม่ต้องเป็นห่วงมาก เพราะมันมีปัจจัยแวดล้อมหลายอย่างที่ทำให้ทีมชาติเกาหลีจำเป็นจะต้องเอาชนะทีมชาติจีน ไอ้คำว่าจำเป็นเนี่ย ในระยะหลังมาตั้งแต่มีอีคังอินแล้วก็ซนฮึงมินเนี่ย ทีมชาติเกาหลีจะเฉียบคมมากครับ เขาเป็นทีมที่เอาชนะทีมอื่นได้ นะครับโดยเฉพาะในย่านเอเชียเนี่ย เขามีโอกาสชนะได้เกือบทุกทีมนะครับ เพราะว่าระบบทีมเขาแข็งแกร่ง ระบบทีมเขาแข็งแกร่งเขามีซูเปอร์สตาร์ที่เป็นระดับโลกจริงๆนะครับ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเราน่าจะสบายใจได้ ในการแข่งขันระหว่างจีนกับเกาหลีนะครับ ก็เรารอเชียร์นะครับทีมชาติไทยในวันพรุ่งนี้ นะครับคลิปนี้เนี่ยผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องศูนย์หน้าดาวยิงทีมชาติไทยเราวันนี้แหละ นะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย มันยังมองปรากฏไม่ชัดเจนในแมตช์ที่เราเจอสิงคโปร์วันที่ 11 เราต้องการประตูครับ เราต้องการประตู ผมเห็นด้วยนะถ้าจะให้พี่มุ้ยลงมาล่าตาข่าย ในแมตช์ต่อไป เห็นด้วยอย่างยิ่ง กับพี่เจชนาธิปควรจะลงนะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของมาซาดะอิชิ เพียงความคิดเห็นว่าผมเห็นด้วยเพราะมันแข่งในบ้านแล้วเรา โอ้โหพี่เจกับพี่มุ้ยนี่ก็คิงอาเซียนอยู่แล้วครับ การลงมามันทำประตูได้อยู่แล้วครับเป็นเจ้าอาเซียนอยู่แล้ว แล้วมันเป็นการข่มขวัญนักเตะอาเซียนด้วยนะ พูดตรงๆในเขตบ้านเราเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าได้ยินชื่อพี่มุ้ยกับพี่เจเนี่ยก็ต้องมีสะเทือนแหละครับนักเตะอาเซียน แต่ที่นี้มันไม่ได้หมายความว่านักเตะเอเชียก็สะเทือนกับเรานะอันนี้ผมพูดถึงในย่านบ้านเรา สิงคโปร์มาเนี่ยการเอาพี่มุ้ยกับพี่เจลงเนี่ยจะได้ทางด้านจิตวิทยาด้วย แล้วทั้งนั้นทั้งนี้นะ นักเตะตัวหลักของเราที่นะครับเป็นความหวังในอนาคตอย่างสุพนัทเหมือนตาแล้วก็สุประชัยใจเด็ด จะต้องแสดงศักยภาพด้วย แมตช์นี้ มันไม่มีแมตช์อื่นแล้วครับที่จะต้องทำประตู มันไม่มีแมตช์อื่นแล้วครับ ทำประตูแล้วฉลองชัยกันดีกว่า3ประตูขึ้นไปต้องทำให้ได้อย่างน้อยครับในวันที่11